อะไรกัน ป่านนี้ยังไม่มาอีก ปล่อยให้ผู้หลักผู้ใหญ่รอ ไม่มีมารยาท
เออ อีกสักพัก ก็น่าถึงแล้วครับ
ทำไมยังมาไม่ถึงอีกนะ เยลลี่นะเยลลี่
นั่นสิครับทำไมป่านนี้ยังมาไม่ถึงอีก ขอโทษครับ
คุณน้าคุณพ่อคะ หนูมาแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า
เด็กสมัยนี้ไม่มีสัมมาคารวะเอาซะเลย ปล่อยให้ผู้ใหญ่รอนาน แถมยังไม่ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่อีก ไม่มีมารยาท
นั่งก่อนลูก ทำไมถึงเพิ่งมาเนี่ย
ทำงานสิคะพ่อ
คุณแม่คะ อย่าไปว่าเยลลี่เขาเลยค่ะ เยลลี่อ่ะเขาน่าสงสารนะคะ เรียนจบตั้งสูงจากเมืองนอกเมืองนา แต่ดูสภาพตอนนี้สิ ไปทำงานกวาดถนน ชีวิตมันช่างรันทดจังเลยเนาะ
พอดีว่าเป็นวันหยุดของฉันนะคะ ฉันไม่รู้จะทำอะไรก็เลยออกไปกวาดถนน แต่มันก็ไม่ได้รันทดอะไรนะคะ ฉันว่ามันดีกว่าการอยู่เฉยๆซะอีกค่ะ
เอ้า ก็ฉันได้ข่าวมาว่า เธอไม่มีงานทำไม่ใช่หรอ ก็เลยต้องมากวาดขยะ แบบนี้อ่ะ ต้องมาตากแดดตากลม ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย เหม็นก็เหม็น ตัวก็มีแต่เหงื่อ
หนูเฟอร์จริงๆแล้วเยลลี่เขา
เออ แล้วพี่เฟอร์อะคะ เป็นไงบ้าง พี่ก็เรียนเก่งนี่คะ แล้วตอนเนี้ยพี่ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ฉันเหรอ คนสวยๆแบบฉันน่ะ เขาไม่ทำงานกันหรอกจ้ะ
ใช่ เพราะว่าเฟอร์เขามีแฟนเป็นประธานบริษัทใหญ่โตเลยนะ เขาก็เลยไม่ต้องทำงาน เนี่ย แฟนเขาซื้อรถให้ด้วยนะ ยี่ห้ออะไรนะลูก
รถเบนซ์ค่ะคุณแม่ นี่เยลลี่ ถ้าเธอชอบทำความสะอาดมากอ่ะ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวฉันจะฝากเธอให้ไปเป็นแม่บ้านในบริษัทแฟนฉันดีปะ เธอจะได้ไม่ต้องมากวาดขยะ กวาดถนน ไม่ต้องตากแดดตากลม ทำงานอยู่ข้างนอกแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เฟอร์ ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่หวังดีกับฉัน แต่ฉันชอบของฉันแบบนี้มากกว่า อิสระดี
นี่พี่เขาอุตส่าห์ยื่นมือมาช่วย โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ นาว่าแกรับความหวังดีของพี่เขาไปดีกว่า เชื่อนะ
หนูเฟอร์นี่วาสนาดีจังเลยนะครับ ถ้าแบบเนี้ย ส้มก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วสิ
ก็แน่ละสิยายเฟอร์อะนอกจากจะได้แฟนดีแล้วอะแฟนเขาอะยังชอบซื้อของฝากให้ฉันบ่อยๆด้วยนะอาร์ต นี่ ดูอย่างกำไลทองนี่สิเขาก็ซื้อมาฝากฉัน ไหนจะสร้อยเพชรนี่อีกเขาก็ซื้อมาฝากฉัน เวลาแฟนยายเฟอร์มาหายายเฟอร์ทีไรอะก็มีของฝากติดไม้ติดมือให้ฉันตลอดเลยนะ อ๋อฉันลืมไปเลย เขาซื้อขนมมาฝากด้วยนะ ฉันก็เลยแบ่งมาให้เยลลี่ชิมน่ะ รับไปสิ
คุณแม่คะ นี่คือมาการองค่ะ ขนมจากฝรั่งเศส อย่าว่าแต่ชิมเลยค่ะ หนูคิดว่า คุณลุงกับเยลลี่อ่ะเขาไม่รู้จักชื่อขนมด้วยซ้ำ ของแพงแบบเนี้ยหนูกลัวว่าคุณลุงกับเยลลี่อ่ะเขาจะกินไม่เป็นนะคะ
อุ๊ย แม่ลืมไปเลยเหรอเฟอร์ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ อาร์ตเดี๋ยวแกก็ไปหาวิธีกินในอินเทอร์เน็ตแล้วกันในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีสอนไว้หมดแหละว่ากินแบบไหนอ่ะ
นี่จริงเหรอครับ ขนมจากฝรั่งเศสเลยเหรอเนี่ย เกิดมาทั้งชีวิตนี่ผมยังไม่เคยกินไอ้ขนมแพงๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ยมันช่างเป็นบุญวาสนาของเราสองคนพ่อลูกจริงนะเยลลี่ที่ได้กินไอ้ขนมแพงๆแบบเนี้ย อุตส่าห์แบ่งมาให้แบบนี้เกรงใจจังเลยอ่ะ แต่ถ้าทำแบบเนี้ยส้มกับเฟอร์ก็ได้กินคนละไม่กี่ชิ้นเองดิ แต่ยังไงขอบคุณนะที่แบ่งมาให้เกรงใจเกรงใจ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราสองคนพ่อลูกอ่ะกินให้หมดนี่เลยกินมันทั้งกล่องทั้งถุงทั้งโบเนี่ยกินหมดนี่เลย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะพวกเราอ่ะก็ครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น เยลลี่ อย่าหาว่าน้าสอนเลยนะ ถึงแกจะอายุห่างจากเฟอร์แค่2 ปี น้าก็อยากให้แกเอาตัวอย่างยายเฟอร์ไว้ เนี่ย ดูอย่างการแต่งตัวที่แกแต่งตัวมาวันนี้สิแต่งตัวแบบเนี้ยจะมีผู้ชายที่ไหนกล้ามาจีบฮะ เราเป็นผู้หญิงอะต้องแต่งตัวสวยๆเวลาผู้ชายเขาผ่านเข้ามาเห็นน่ะเขาจะได้กล้าเข้ามาจีบขืนแกแต่งตัวแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนเขาจะกล้ามาจีบฮะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่ เพื่อนๆของแฟนฉันน่ะ มีแฟนกันหมดแล้ว ไม่อย่างนั้นนะฉันจะแนะนำเธอให้ อ๋อ มีคนนึงค่ะ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณลุงเลยค่ะ แต่เตี้ยกว่าคุณลุงนิดหน่อย คนเนี้ยใช้ได้เลยนะคะ หน้าที่การงานก็ดี มีธุรกิจส่วนตัว แถมรวยมากด้วย เยลลี่ ถ้าเธอสนใจอ่ะ เธอบอกฉันได้นะ ฉันจะส่ง contact ให้ เอาปะ
แต่แม่ว่าผู้ชายที่เขามีบ้านมีรถมีทุกอย่างครบอ่ะเขาคงไม่มามองเยลลี่หรอก อย่างเยลลี่เนี่ยแค่มีแฟนเป็นพนักงานบริษัทออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนนึงเนี่ยแม่ว่าก็เก่งแล้วนะ
จริงด้วยค่ะแม่
ผู้ชายรวยๆอ่ะ หนูไม่สนใจหรอกนะคะ บ้านรถหนูซื้อเองได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาใครหรอกนะคะ แล้วอีกอย่างของพวกนั้นถ้าใช้เงินของตัวเองซื้อ มันน่าภูมิใจกว่าการไปเกาะผู้ชายกินนะคะ
แหมแหมแหมแบบเธอนี่นะจะมีปัญญาซื้อบ้านซื้อรถ ฉันว่าเธอกวาดถนนไปตลอดชีวิตอะ ก็ไม่รู้จะได้ค่าแรงพอที่จะซื้อบ้านให้กว้างเท่ากับห้องน้ำบ้านฉันหรือเปล่า
นี่อาร์ต แกหัดสั่งสอนลูกแกให้ดีๆหน่อยนะ ให้ระวังคำพูดด้วย ผู้หญิงสมัยเนี้ย เห็นแกเงินเยอะแยะ ยอมทำงานที่ไม่สะอาด เพื่อแลกกับเงินสกปรก ถ้าเกิดว่าถึงเวลานั้นขึ้นมา ลูกสาวแกเสียหายอ่ะ ขายไม่ออก จะหาว่าฉันไม่เตือนไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เพราะผมอะเชื่อในตัวลูกสาวผม เพราะลูกสาวผมอะเขาเป็น
สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีจ้า
เฮดคุณมาแล้วเหรอคะ
ผมต้องขอโทษทีนะครับที่มาช้า พอดีมัวแต่แวะซื้อของนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ก็เพิ่งจะมาถึงกันเอง
ซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะเลย เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ วันนี้มาทานข้าวกับครอบครัวคุณทั้งที ผมก็ต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยสิครับ จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้คุณไงครับที่รัก
น่ารักที่สุดเลย
สั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ หิวแล้ว
ไปค่ะที่รัก ไปนั่งกัน
ครับ ท่านประธาน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
ฮะ ท่านประธาน เฮดคะ นี่คุณหมายความว่ายังไงอะไหนคุณบอกฉันว่าคุณเป็นประธานบริษัทไง ฉันงงไปหมดแล้วอะ
คุณเฮดคะ คุณมาก็ดีแล้วค่ะ ไหนคุณช่วยอธิบายให้คุณนา แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของฉันได้ฟังหน่อยสิคะ ว่ารถเบนซ์ที่คุณได้มา คุณได้มายังไงกันแน่
รถเบนซ์คันนั้นคุณเยลลี่เป็นคนซื้อให้เพื่อใช้เดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่ครับ
ขนมสร้อยข้อมือ แล้วก็สร้อยคอพวกนั้นนะคะ
คุณเยลลี่เป็นคนซื้อให้ตอนที่คุณเยลลี่ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
เอารถของฉันไปขับ เอาของที่หนูซื้อให้มาอวด เพื่อข่มหนู ไหนคุณน้ากับพี่เฟอร์ลองบอกหนูหน่อยสิคะ ว่าหนูควรจะต้องทำยังไงดี
ท่านประธานครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาเป็นญาติของคุณ ผมจะเลิกกับเฟิร์นเขาเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมขอขนมคืนนะครับ
เฮดนี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ยอมนะคะ
คุณช่วยคืนของที่ผมให้คุณไปมาให้หมดเลยนะครับ ผมขอคืนนะครับ
เอ้ยนี่ไม่นะไม่ฉันไม่ไปแล้ว เดี๋ยวฉันคืนให้เอง เอาไป
พี่เฟอร์คะ ต่อไปถ้าจะมีแฟนใหม่ ก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะคะ ระวังจะโดนหลอกเหมือนคราวนี้เอานะคะ
เยลลี่ น้าก็เห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆน่ะ ช่วยพ่อหนูเลี้ยงหนูมาจนโต วันนี้น้ากับเฟอร์ผิดจริงๆแหละที่พูดจาไม่ดีกับหนูแบบนั้นน่ะ น้าขอโทษนะ เราคนกันเองทั้งนั้นน่ะอย่าถือสาน้ากับพี่เฟอร์เลยนะ เอาแบบนี้ดีไหมเดี๋ยววันนี้น้าสั่งอาหารมาให้เป็นเมนูที่เยลลี่ชอบอะแล้วก็เรามากินไปคุยไปกันแบบครอบครัวเดียวกันน่ะ เดี๋ยววันนี้น้าเลี้ยงเอง
คุณน้าไม่ต้องทำเป็นอยากขอโทษหรอกนะคะ มันดูไม่จริงใจ
นี่แม่ฉันก็ยอมรับผิดแล้วไง ไม่พอใจอีกเหรอ หรือว่าต้องให้กราบขอโทษเลยหรือไง
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
นี่แก
พี่เฟยอย่าเพิ่งโมโหสิคะ เมื่อกี้คุณน้ายังบอกอยู่เลย ว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ใช่จ้ะเราเป็นคนครอบครัวเดียวกันเองทั้งนั้น งั้นเดี๋ยวมื้อนี้น้าเลี้ยงเองนะจ๊ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงหรอกค่ะคุณน้า ร้านเนี้ยเป็นร้านของหนู ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่น มาเลี้ยง
เน้นเน้น